วันที่ เก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทพานุมาตรบุญยุรักษ์ พลตำรวจตรีพัชนานุชนาถ พลตำรวจตรีธนิตไทยวชิรมาศ พลตำรวจตรีพรานพวรณัฐยากุล ได้ร่วมกันแถลงจับกุมและขยายผลคดีสำคัญในสนามบินสร้างความเชื่อมั่นสกัดกั้นอาชญากรรมข้ามชาติ คดีที่หนึ่ง สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสนามบินขยายผลจับกุมขบวนการขนคนต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมายไปมาเลเซีย สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที ฝ่ายสืบสวนด่านตม.ดอนเมืองนำโดยพันตำรวจโทกิตวัฒน์อำนาจ ได้ ดูผู้ต้องหาซึ่งหลบหนีเข้ามาจากประเทศเมียนมา แล้วจะมาขึ้นเครื่องบินเดินทางไปยังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อเดินทาง ต่อไปประเทศมาเลเซีย เพื่อไปหาภรรยาซึ่งเป็นคนมาเลเซียโดยได้จับกุมในพื้นที่บริเวณท่าอากาศยานดอนเมืองฝั่งภายในประเทศ จากการสืบสวนขยายผลสามารถขออนุมัติศาลอาญาออกหมายจับผู้ต้องหาสองราย ได้แก่ หนึ่ง นายฟิรเดา สงวนนามสกุลสัญชาติไทย สอง นายเอ็มนามสมมุติสัญชาติบังกลาเทศ เจ้าหน้าที่ชุดตำรวจจับกุมจึงได้นำตัวนายฟิรเดาตามหมายจับดังกล่าวนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.ดอนเมืองและจับกุมนายโจนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.หัวหมากดำเนินคดีในข้อหาเป็นคนต่างด้าวเดินทางเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต คดีที่สอง สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสนามบินขยายผลจับกุมชาวศรีลังกาใช้หนังสือเดินทางปลอมเพื่อเดินทางไปยุโรป สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองให้ความสำคัญกับการสืบสวนปราบปรามอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติและองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติทุกประเภท เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวโดยนอกจากมุ่งจับกุมผู้กระทำความผิดแล้ว สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองยังมุ่งขยายผลต่อไปยังผู้ร่วมขบวนการทั้งหมด เพื่อขุดรากถอนโคนองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติที่อยู่ในประเทศไทยโดย ไม่ต้องให้เข้ามาเป็นคนร้ายในประเทศไทยเป็นฐานในการกระทำความผิดโดยสนามบินจะเป็นชุดสกัดกั้นเพื่อไม่ให้เป็นทางผ่านของอาชญากรรมอีกต่อไป ขอขอบคุณภาพข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง